Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Nothing on you, baby. They might say hi, and I might say hey, but you shouldn't worry about what they say.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แห่งมหาวิทยาลัย Thammasat ร์นะคะ ก็จะไปทำบ้านดินกันนะคะ ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ BTS นะคะ ราชดำริไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกจากลาดดำริเพื่อจะไปจังหวัด
ชัยนาท
ชัยนาท
การเว้นสเปซ
ดินใกล้ชัยนาทโอ้สวยเรียกจิตใจดีเห็นไหมคะทุกกิจกรรม หน้าตาดีและจิตใจงดงามสุดยอดเลย
Temperature is running high. Cry at night, no one inside. And we got so
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ไม่รู้อยู่ไหนแต่ว่าคงใกล้แล้วเพราะนั่งรถมานานมากแล้วตอนนี้ทุกคนก็เตรียมตัวพร้อมแล้วครีมกันแดดแว่นกันแดดเดี๋ยวเราจะไปนอนอัปเดต ไม่ใช่นะคะเราจะมาสร้างเจดีย์นะคะ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์กับพวกเรานะคะ และพี่ๆจาก BBA นะคะชาว Thammasat ร์สุดยอดเลยเอา BE ด้วย
Do you wanna touch? Do you wanna touch me there? Where do you wanna touch?
เอาละครับตอนนี้พวกเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่จังหวัดชัยนาทนะครับแล้วเดี๋ยวก็พวกเราเนี่ยวันนี้จะไปสร้างเจดีย์กันนะครับ จากที่ได้ยินมาก็ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเขาสร้างเจดีย์กันยังไงเนาะไป บรรดาสาวๆ67นะครับ วันนี้มากันอย่างพร้อมเพรียง
นี่คือสภาพ before คอยดูนะคะ
before
after จะไม่มีเสียงเลยค่ะในรถตู้ ทุกคน
อาปากคนอาปาก
ค่ะ อ่านแล้วเหรอ อ่านแล้วก็บอกสิคะ
บอก
ตอนนี้นะคะพี่กอดเรียกพอดีเลยไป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 เราจะไปไหนกันพี่กอดสัมภาษณ์
อันนี้กาดมาเละแล้ว
ไปไหนคะไปไหนคะ
พามาสร้างเจดีย์ครับ
สร้างเจดีย์ค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เรียกว่าการสืบอายุพระศาสนา
โอ้
อันนี้สงส์ยิ่งกว่าถวายสังฆทานพันครั้ง
โอ้
เรียกจิตใจงดงามอ่ะคิดดูทุกกิจกรรม
หน้าตาดีแล้วต้องจิตใจดีด้วยนะครับ
ถูก
วิ่งวิ่ง
เป็นไงครับมิน
เราจะบอกว่าที่จริงมันใหญ่มากเลย ถ้าดูดีๆเสาไม้มันใหญ่มาก
ไหนครับ
การสร้างเจดีย์เนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ที่ค่อนข้างที่แบบดีมากว่าดีพอสมควรตรงที่ว่าเราเสิร์ฟอายุศาสนาศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
ดูจริงจังมาก
สิ่งที่เราจะได้
ทุกเสาร์อาทิตย์พี่ก๊อตเลยจะมาสร้างเจดีย์นะคะ จะชวนน้องๆรุ่นต่อไปเป็นอุปทูตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมาสร้างเจดีย์กัน
โอ้โห มันดูยิ่งใหญ่จริงอะดูดิ
นี่นะคะ คือทรายที่พวกเราต้องยกกันนะคะ วันนี้นะคะ
โอ้โห
เอาอย่างนี้แล้วกัน ไปเปลี่ยนเสื้อแล้วถึงเวลาต้องไปเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวเราจะกลับมาในอีกลุคหนึ่งเพราะฉะนั้นติดตามชมกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
จากรอยยิ้มของเธอที่ให้มา มันเป็นคำ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังติดฝนอยู่นะคะ ไม่สามารถปฏิบัติภารกิจของเราในวันนี้ได้นะคะ ถ้าปฏิบัติภารกิจแล้วหน้ามาจะแตกค่ะ ไม่ได้ค่ะ สำคัญยิ่งชีพ
งั้นก็ช่วยกันภาวนานะคะ ให้แบบฝนมันหยุดตกเราจะได้มาทำงานกัน
เย่
ก็เพลงเพลงนี้ที่ได้ฟังนั้นฉันไม่ได้แต่งเธอรู้ไหมไม่บังอาจกับหน้าคนดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเป็นคนสุดท้าย
ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 5กว่าแล้วจริงๆเพราะรถติดมากอยู่หน้าหมู่บ้านแบบชนกัน10 คันได้แบบโอ้เสียใจมากจริงจริงเราต้องมาคนแรกเนี่ยไม่อยากจะพูดไม่เป็นไรเขาขำเบาๆ
คิดว่าเชื่อคำพูดที่แนทพูดป่ะคะคือแบบรถติดตอนตี 5แบบมันน่าเชื่อถือมากเลย ไม่เป็นไรนะเบาๆรอที่คนรออยู่แล้วค่ะ